ศพก.เครือข่ายด้านการประมงที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ของนางสาวพัชศิชัยคำบ้านเลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชศิชัยคำนะคะ เป็นเครือข่ายประมงอำเภอหนองไผ่ค่ะ ค่ะสำหรับ ตรงนี้นะคะจะเป็นโรงบินนะคะโรงบินของแมลง BSF ซึ่งเป็นแมลงในระยะฟักไข่ค่ะ ตัวโตเต็มวัยนะคะ จะเป็นโรงเลี้ยงแล้วก็ที่ฟักไข่ จากที่ว่าเราเลี้ยงแรกๆเราจะให้อาหารจะเป็นน้ำอย่างนี้ค่ะ พอเขากินมันจะเริ่มแห้ง พอมันแห้งเสร็จมันก็จะมา อย่างนี้ค่ะ มันก็จะแห้งเป็นปุ๋ยอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้เราใส่กากมะพร้าวนะคะ พอมันเริ่มเป็นตัวดำอันนี้เขาเรียกว่าตัวเริ่มระยะงดอาหารค่ะ จะเป็น3สี มีสีเหลืองอ่อน สีน้ำตาล แล้วก็สีดำ อันนี้คือเขาจะเริ่มเข้าระยะ ไม่กินอาหารแล้ว อาหารที่เขากินเสร็จแห้งเป็นปุ๋ย เราก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้ เพื่อให้เขาแยกตัว ตัวดำตัวพร้อมที่จะเป็นตัวฟัก เขาก็จะออกจากอาหาร ออกจากที่ชื้น ไปอยู่พื้นที่แห้ง พอพื้นที่แห้งเขาไปอยู่พื้นที่แห้ง เขาก็จะเป็นตัวแข็ง เราก็เก็บตัวแข็งไปอยู่โรงบิน เพื่อจะเป็นตัวบินค่ะ ฟักไข่ อันนี้คือเขาจะไต่เอง โดยที่เราไม่ต้องมาคอยคัดค่ะ เขาก็จะไต่มาหยุดเลยข้างล่าง
อยู่ใต้พยางค์
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาโกยจากตรงเนี้ย ไปเข้าโรงบินได้เลย ศูนย์ของเราใช้อาหารรูปแบบของ อาหารลดต้นทุนการผลิตค่ะ วันนี้ที่เราเตรียมในการทำอาหารอัดเม็ด ก็จะมี รำข้าว จะเป็นรำผสมทั้งรำแก่และรำอ่อน แล้วก็ กากมะพร้าวที่คั้นแล้วก็ที่เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นกากแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นมันหมักยีสต์ จะมีกากน้ำตาล แล้วก็จะเป็นหญ้าหวาน แล้วก็ ต้นชายานะคะ หรือว่าต้นผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีหนอน BSF แล้วก็จะมี ตัวของแมลง BSF นะคะ แล้วก็จะมีอาหารอัดเม็ด ตามท้องตลาดทั่วไป เราจะใช้อาหารเม็ดใหญ่ แล้วก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีวิตามินซีนะคะเพื่อเสริมเข้าไปขั้นตอนแรกก็คือเรานำอาหารอัดเม็ด มาลงครึ่งกระสอบ เสร็จแล้วเรานำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและกากน้ำตาลประมาณ3 ลิตร เติมลงไปแล้วก็แช่ไว้สักพักเพื่อให้เม็ดอาหารนิ่มนะคะเวลาเราไปอัด เม็ดอาหารจะละเอียดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราอาหารเม็ดของเรานิ่มแล้วนะคะเราก็จะเติมมันหมักยีสต์ แล้วจะทยอยคนไปเรื่อยๆนะคะคนให้มันเข้ากัน เพราะว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็วิตามินซีแล้วก็หนอน BSF ที่เราป่นมันจะผสมไปกับอาหารอัดเม็ด เราจะต้องเขี่ยตรงนี้ให้มันผสมกันให้ดีมันถึงจะทั่วถึงนะคะแล้วเราจะเติมหญ้าหวานกับต้น ชายาก่อน เราถึงจะเติม รำข้าวทีหลัง นะคะ ในขั้นตอนที่เราผสมหญ้าหวานต้นชายาหรือบางทีเราจะใช้เป็นต้นกล้วยก็ได้นะคะ เราต้องผสมให้เข้ากันให้ดีก่อนเราถึงจะเติมอย่างอื่นเพราะว่า พวกผักพวกอาหารกากอย่างเงี้ยมันจะผสมยากมันจะเป็นก้อน อันนี้เราจะมาเติมกากมะพร้าว กากมะพร้าว1กระสอบจะประมาณ20 โลนะคะเราใช้ครึ่งเดียว เราสามารถใช้กากมะพร้าวที่ สดๆได้หรือว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ใช้เราก็สามารถตากเก็บไว้ได้ค่ะแต่ต้องตากให้แห้ง อันนี้เราเติม หนอน BSF ไปแล้วนะคะคราวนี้เราจะเพิ่ม ตัวบินนะคะตัวบินที่ออกไข่แล้วแล้วก็ตายแล้วนะคะเป็นตัวแห้ง ตัวแห้งเราก็ไม่ทิ้งนะคะเราจะเก็บไว้ แล้วก็ใส่ได้ มีโปรตีนเหมือนกัน แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะเติมคือลำนะคะ สำหรับลำเราจะทยอยเติมนะคะ เพราะว่าคนที่ผสมจะได้ผสมง่าย ค่ะสำหรับเครื่องอัดอาหารเม็ดสำหรับอาหารเม็ดให้ปลานะคะเราได้รับการสนับสนุนจากประมง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดที่เราอัดนะคะทำการอัดเมื่อกี้1กระบะปูนที่เราผสมก็จะได้จำนวนเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากด้านนู้นเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ ที่เรามาผึ่งนะคะ ใช้การผึ่งในที่ร่มนะคะ เราไม่ไปตากแดด เราก็จะสามารถถ้าแห้งเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ เราจำนวนปลาที่เราเลี้ยงเราจะทำอาทิตย์นึง 2-3 ครั้งค่ะ ค่ะสำหรับอาหารที่เราให้ปลาที่เราเลี้ยงนะคะ เราก็จะมีทำแซนด์วิชนะคะทำแซนด์วิชไว้2จุด แล้วก็จะทำอาหารลดต้นทุนและการทำอาหารเม็ดเอง แล้วก็ทำอาหารปั้นนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงด้วยหนอน BSF ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับปลานี้นะคะ เราลงเมื่อปลายกุมภาปลาไซส์5 เดือนนะคะ เกือบ5 เดือน
ลงส่ง
ปลาลูกปลาที่เรานำมาเลี้ยงนะคะไซส์เท่าใบมะขาม อันนี้ก็คือประมาณนี้